ผ่านการเลือกตั้งมาหลายครั้ง ไม่เคยเห็นมีการเลือกตั้งครั้งไหนที่พรรคการเมืองมีสภาพการหาเสียงเหมือนอย่างพรรคนี้นะฮะเราไม่รู้เลยนะครับว่าพรรคนี้เนี่ยมีนโยบาย 1 2 3 4 จะทำอะไรให้ชาวบ้านบ้าง มีแต่ภาพมีแต่คลิปที่ไปต่อล้อต่อเถียงกับชาวบ้าน มีแต่ชาวบ้านขับไสไล่ส่งไม่ลงคะแนนให้ มีแต่ชาวบ้านตั้งคำถามว่าทำไมคุณชอบแก้รัฐธรรมนูญทำไมคุณมีปัญหากับสถาบันพระมหากษัตริย์ทำไมคุณไปด้อยค่ากองทัพทำไมคุณด้อยค่าทหารนะฮะเพราะภาพลักษณ์ของพรรคนี้มันเป็นอย่างนั้นอดีตหัวหน้าพรรคเคยไปบอกไว้มีทหารไว้ทำไมเดี๋ยวนี้ก็ไม่รบกันแล้วถึงรบเขาก็ใช้เรือประมงเป็นเรือรบถึงรบผมก็ไม่เชื่อว่าทหารของเราจะไปรบชนะใครโอ้โหดูสิฮะ ดูถูกกองทัพตัวเอง นะครับผมไม่เคยเห็นมีพรรคการเมืองไหนในโลกนี้นะที่จะหาเสียงด้วยวิธีการดูถูกกองทัพตัวเองแล้วก็ไปติดสติกเกอร์ยกเลิก112แม้กระทั่งการรบกับเขมรนะ รบกับเขมรยังมีสสของพรรคนี้ปากดีบอกว่าทัพบกทัพเรือทัพอากาศเขาไม่ร่วมรบกันหรอกเขาไม่ถูกกัน ดูสิฮะ หัวหน้าพรรคนะฮะไปพูดไปถามชาวบ้านแม่รู้ไหมใครเป็นคนสนับสนุนให้ซื้อเครื่องบินกริปเพนไปรบกับกัมพูชาอ๋อวิโรจน์ใช่ไหมคะ ปลิ้นปล้อนขนาดนี้เฮ้ยกริปเพนฝูงแรกสั่งซื้อเมื่อปี51ฝูงที่2ปี53พรรคมึงเนี่ยตัดสายสะดือเพิ่งเกิดปี61ตลบตะแลงขนาดนี้ดูสิฮะ ไม่รู้มันเคยเห็นคลิปมันเคยเสียน้ำตาให้กับคลิปที่คุณแม่ร้องไห้เพราะลูกที่เป็นทหารพลีชีพไม่รู้มันเคยเห็นคลิปที่ลูกน้อยตัวเล็กๆเมียของทหารเขาร้องไห้เพราะเขา สามีเขาพ่อเขาพลีชีพหรือเปล่า มันเคยเสียน้ำตาให้กับคลิปแบบนี้บ้างไหมนะครับอินฟลูชื่อดังก็จะไปสร้างบังเกอร์ให้กับทหารไปมีปัญหาไปตั้งคำถามว่าไปสร้างบังเกอร์ให้ทำไม ดูสิครับ ดูพรรคนี้มันทำสิฮะ มันมีปัญหากับกองทัพจริงๆนะครับเรารบกับเขมร2ครั้งเรามีทหารพลีชีพไป42ท่านขาขาดไป11ท่านไม่รู้ว่ามันเคยไปกัดเซาะถึงหัวใจของคนในพรรคนี้บ้างหรือเปล่า เคยเห็นหรือเปล่าเห็นความเสียสละของทหารบ้างไหม เห็นพรรคสีน้ำเงินเขามีรัฐมนตรีคนนอกเก่งชาวบ้านชอบอยากจะมีบ้างประกาศว่าที่รัฐมนตรีต่างประเทศปรากฏว่าไปเป็นชู้กับเมียตำรวจ ดูพรรคนี้เนี่ยวันดีคืนดีตำรวจบุกไปจับผู้สมัครสสของพรรคนี้ฟอกเงินค้ายาเสพติดแล้วแกนนำยังปากดีไปบอกว่าผิดหวังกับรัฐบาลมากเลยไม่ปราบปรามสแกมเมอร์ไม่ปราบปรามพวกที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์รัฐมนตรียุติธรรมบอกเลยฮะมี10คนที่เป็นนักการเมืองเป็นผู้สมัครสสเป็นสสอยู่ด้วยที่ไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์อาจจะมีการจับกุมในไม่ช้านี้ถ้าก่อนถึงวันที่8กุมภาพันธ์มีการจับกุมผู้สมัครของพรรคนี้อีกว่าไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์บรรลัยเกิด มันมาจนถึงตอนนี้เราต้องตั้งคำถามแล้วนะว่าประเทศของเราเนี่ยจะมีพรรคส้มไว้ทำไม